สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ya Me Channel ช่อง Ya Me Hey ปากแดกครับ
พี่น้องครับ ผมสิมีแนวเว้าสู่ฟังครับพี่น้องครับ งูจงอางบอกเลข อยู่ไสล่ะ พุ้นแหล้ว นครราชสีมา บ่แม่น นครศรีธรรมราชนะครับ ตายอยู่หน้าหลักกิโลเมตร แม่มันนี่เลขมันคือมีหลายตัวแต่บัดนี้ อันชาวบ้านเห็นซั้นเด้ ตายอยู่หน้าหั้น ขดล่องคว่างอยู่หลักกิโล เขาเจ้าก็ไปท้วงไปถ่ายรูปเอา เฮ็ดพิธีฝังศพเรียบร้อยพุ้นแหล้วพี่น้องครับ อยู่หน้าหลักกิโลเมตร 212 ริมถนนสาย 401 สุราษฎร์ธานี ฝั่งขาล่องบ้านเขาหัวช้างครับ หมู่ 10 ตำบลควนทอง อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช มันต่อไป คนตาย คนตาย คนบ่ได้ตายพี่น้อง งูตาย เว้าเรื่องงูตายไม่เอานะครับ พบซากงูจงอาง เป็นงูจงอาง 5 เมตรปลายพุ้นนี่นะครับ เบิ่งหลักกิโล แนมหลักกิโลไว้ครับพี่น้องครับ บัดถ้ามันออกงวดสิมานี่ งวด 16 มีนาคมเนี่ย สงสัยมันสิแล่นข้ามทาง แต่ว่าแล่นข้ามทางบ่ทัน รถตำตายก่อนพี่น้องครับ นะฮะ ก็เลยมาจอบมาซ้อมเลขมันนี่แหล้ว 18 86 แล้วกะ ห้วย 401 212 เอาละเว้ย 8668 นี่ล่ะคือกว่าหมู่ ทื่นลงไปเถอะเว้ย เฮาทื่นลงไป <laughs> ถือว่าเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นครับ ผู้รับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดซับสไครบ์ กดให้แน่เถาะ เว้าอยู่ปานนี้ก็ได้